ขอเชิญร่วมและเที่ยวงานสืบสานประเพณีศาสตร์ไทย ปิดทองนมัสการขอพรหลวงพ่อเพชร หลวงพ่อขาวณวัดหลักแก้วตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง เริ่มงาน 20-23 กันยายน 2568 นี้ ภายในงานพบและสัมผัสสวนสนุกชุดใหญ่คาราวานสินค้ามากมายเต็มบริเวณงาน ชมประเพณีแข่งขันเรือยาว 6 ฝีพาย ชิงถ้วยรางวัลอันทรงเกียรติ มหรสพพบความบันเทิง 20 กันยากลางวันชมการแข่งขันฟุตบอลการกุศลกลางคืนชมวงดนตรีคอนเสิร์ตโอลิมปิกซิตี้
ลมโบกลิ้วโบกลิ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอน
21 กันยากลางวันชมฟุตบอลการกุศลกลางคืนร่วมสนุกไปกับรำวงย้อนยุคขวัญใจนางรำสอนสุพรรณโชว์เต็มวง
อัญชันวงศรสุพรรณมาให้ความสำราญ เอ่ยชอ อัญชันวงศรสุพรรณมาให้ความสำราญ
22 กันยาพลาดไม่ได้มาแล้วรำวงย้อนยุคจากศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีสีชนเทอร์โบเต็มวง
เราชาวดินมันจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจ มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอยากไปคว้าเธอ เห็นดาวคู่ฟ้า ราคาของเธอ
23 กันยากลางวันชมการแข่งขันเรือยาว 6 ฝีพาย ชิงถ้วยรางวัลอันทรงเกียรติกลางคืนชมสุดยอดแม่ไม้ลิเกไทย พระเอกนักกรพรเทพพรทวี
ถึงคราวยังแย่ เมื่อแพ้พ่าย วีรเสนทักกลายเป็นพี จะทำชนะ อย่างไรดี หมดทางนี้ แล้วนะ
พลาดไม่ได้เที่ยวให้สนุกทำบุญให้ได้กุศลต้องเที่ยวงาน สืบสานประเพณีศาสตร์ไทยปิดทองนมัสการขอพรหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อขาวณวัดหลักแก้วตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองเริ่มงาน 20-23 กันยายน 2568 นี้ จองร้านค้าติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่คุณสาว 0934587287 และ 0651158335 งานนี้ 19 สาวออกไนท์รับประกันคุณภาพ
ผมขอเชิญสาธุชนทุกทุกคน ที่เคร่งครัด เมื่อยามว่างร่วมสร้างวัด ไว้ต่างฉัด คุ้มครองตน บ้านจะดี ต้อง